คุณริเซ คือว่า ถ้าหากคุณไม่รังเกียจเรามาพบกันอีกได้ไหมล่ะครับ พี่ลึกจัง นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ คือว่าต่อมรับรสมัน เพี้ยนเพี้ยนไปนะครับทานอะไรก็รู้สึกเหมือนคาวไปหมดไม่ได้มีอะไรผิดปกติ ตอนนี้เราเริ่มคิดว่าเรื่องของเรากับคุณริเซในวันนั้นมันเป็นแค่เรื่องโกหกอย่างเดียวที่รู้แน่คือ ตั้งแต่ตอนนั้น มีบางอย่างแปลกไป ฮิเดะ ขอบใจมากนะ แต่ว่าขอโทษฮิเดะในตอนนั้น ก็เป็นห่วงแล้วยอมเป็นเพื่อนกับเราที่เข้ากับคนอื่นๆไม่ได้หยุดนะฮิเดะไม่ใช่ของกินนะ มองออกสิ น่าทานมาก พอทีพอสักทีเถอะ นับว่าเป็นจังหวะที่ดีจริงๆจอมตะกละกับเจสันเลยก็ไม่รู้สิแต่ไม่คิดว่าพวกนั้นจะมาแบ่งอาหารกันอย่างสนิทสนมหรอกนะอมอนคุง นั่นไงใช่จริงๆด้วยก็คงเป็นเรื่องที่ไม่ได้ยินเสียงตอนตายของสวาพวกนั้นไง
เดี๋ยวก็จะถึงบ้านฉันแล้วค่ะพวกเราสองคนชอบอ่านหนังสือแนวเดียวกัน อายุก็เท่ากันด้วย มีอะไรเหมือนกันเยอะเลยนะคะคุณคาเนกิจริงๆแล้วฉันน่ะรู้ตัวเรานะคะ ว่าคุณน่ะแอบมองมาทางฉันตลอดเลยฉันเองก็แอบมีใจให้กับคุณกลิ่นหอมมากๆด้วยชวนน่าจะเดินอาหารจังนี่ดูสิดูให้ดีๆน่าทานจะตายไปมันจะใช่แน่ละเหรอ ลองดูให้ดีๆสิ เห็นไหมเธอมองออกใช่ไหมตัวเขา ทั้งหมดเป็นของเธอนะ ฉันได้ยินเรื่องของเธอมาจากเรนจางกับคุณอูน่ะ ฉันชื่ออิโทริเป็นเจ้าของร้านนี้ฝากตัวด้วยนะปล่อยตัวตามสบายนั่นแหละจ้าคาเนกิจิก็สนิทกันจนเกลียดขี้หน้าน่ะสมัยก่อนเรนกับอุตะน่ะเกลียดกันเข้ากระดูกดำเชลาว้าวยอดเลยเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนี่แหละกรงที่มีตาเดียวเธอสนใจงั้นเหรอคิดว่าถ้ากูกับมนุษย์มารักกันแล้วมีลูกด้วยกันมันจะเป็นยังไงเหรอ คุณแม่คะอย่าร้องไห้เลยพี่สาวเขาไม่เป็นไรใช่ไหมคะอยากให้พี่เขาหายเร็วๆจังเลยพี่ชายคะมาต่อกันตัวนี้อ่านว่าอะไรฝนไล่ช้างขอบคุณพี่ชายมากนะคะหนูจำตัวคันจิจากหนังสือเล่มนี้ได้หมดแล้วล่ะ อ่าทางผมสิครับที่ต้องขอโทษเพราะนี่ผมเดินไม่ได้ดูทางเลย ถ้างั้นแล้วก็ไปก่อนนะครับ <laughs> ต้องรีบไปแล้วล่ะ
คนคนนี้ เหมือนมี
บัตรประกัน บัตรสมาชิกห้องสมุดแล้วก็ไอ้ใบนี้บัตรนักศึกษาเหรอโอ้ใช่แล้วคาเนกิเคนคุงอายุสิบเก้าเท่ากับเราเป๊ะเลยนี่นะ และส่วนที่สำคัญที่สุดก็ น่าเสียดายชะมัดเลยแฮะ ขอยืมหน่อยนะครับ ไปเลย สายันสวัสดิ์
ขอฟันธงเลย ไม่มีทางหรอก ไม่ผ่านแน่แหมแหมสมเป็นนายดีจริง ๆ แต่สำหรับการเดทถือว่าสอบตกนะ ถ้าฉันรู้บ่ายวันหยุดแบบเนี้ยฉันคงไม่ออกมาเดทกับนายหรอก ถ้ากระต่ายมันเหงาอาจจะถึงตายเลยนะ รบกวนด้วยครับอ๋อก็ดีครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ แป้งก็กรอบดีด้วย คาเนกิคุงซิกิยามะชู ฉันขอนั่งได้ไหม ก็มาหาเธอไง ถ้าตอบแบบนี้จะว่าไง ดูเหมือนว่าเธอจะเป็นหนอนหนังสือตัวยงเลยนี่นะ ฉันได้ยินจากลูกค้าประจำที่อันเทคุมีเรื่องอะไรหรือเปล่าคุณคามิชิโร่เหรอ ที่เราคุยกันก็มีเรื่องหนังสือ แล้วก็มีคุยกันเรื่องอาหารด้วยนะ เป็นแค่สัตว์ตัวเมียแท้ๆแต่นำมาดูถูกรสนิยมการกินของเราได้นี่อ๋อฉันทำอะไรลงไปเนี่ย ขอโทษที จริงด้วยคาเนกิคุง ถือว่าเป็นการขอโทษกันแล้วกัน เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว เกือบทำให้เขาระแวงเราแล้วสิ กลิ่นหอมหวานและนุ่มนวล การค้นพบอาหารชนิดใหม่ สำหรับความหฤหรรษ์ของมนุษย์ โทกะจังเป็นคนแบกเธอมาที่นี่ เธอตามฉันมาสิ มีแค่ทางเดียวที่จะสยบความหิวโหยของกูลงได้ เธอเองก็คงจะรู้สินะ ตัวเธอน่ะเป็นทั้งกูแล้วก็เป็นทั้งมนุษย์ เป็นคนพิเศษหนึ่งเดียวที่มีบ้านอยู่ทั้งสองฝั่งมาที่ร้านอันเทคุสิ มันจะต้องทำให้เธอรู้วิธีที่จะปกป้องเส้นทางของตัวเองแน่นอน
มีอะไร เอาเถอะนะไอเนี่ยมันทานง่ายที่สุดแล้วอ่ะ ไม่ไหว ก็อร่อยอยู่นะ ก็มันจริงนี่ ลงไปสิ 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 ลงไป ลงไปสิ อาหารอร่อยมาก ฉันทานไปแล้วนะ โยริโกะ แล้วนายมาที่นี่ทำไม ฉันจะไปชงกาแฟ โยริโกะ อะไรเหรอ เดี๋ยวสิ นี่เธอเข้าใจอะไรผิดแล้วมั้ง เออ เดี๋ยวก่อนสิ โยริโกะ กินสิ โยริโกะอุตส่าห์ทำมาให้ทั้งทีเลยนะ ลอบโจมตี แบบธรรมดาธรรมดา ฉันจะอัดให้เละจนนายยัดอะไรเข้าปากไม่ได้อีกเลยซึกิยามะ น่าขยะแขยงจริงๆ ฟังแล้วอยากจะอ้วก ขอโทษด้วยค่ะ ฉันลางานไปนานเลย คือว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
อย่ามาหากินในเขตของฉันสิ ว่าท่านทำไมตาถึงแดงแค่ข้างเดียว น่าหยะแหยงชะมัด ถ้ามีคนเห็นก็เป็นเรื่องนะสิไม่นึกเลยว่าในมหาลัยยังมีกูลคนอื่นนอกจากตัวฉันอยู่ด้วยเหม็นชะมัด กินนายจะกับพวกกูตัวเมียอย่างนั้นช่วงเวลาที่หักหลังพวกโง่เง่าที่เชื่อตัวเองอย่างหมดใจสีหน้าโง่ๆของพวกมัน ไม่มีอะไรทำให้เจริญอาหารได้มากกว่าสภาพที่มนุษย์กำลังสิ้นหวังอีกแล้วใช่ไหมคาเนกิมันทำให้ฉันหงุดหงิดสุดๆเลยว่ะ จริงๆนะร่างกายนะมันเปราะชะมัด นึกว่าไปเต้าหู้ซะอีก รสชาติยังก็กินขี้ม้าอย่างนั้นแหละ โทษทีนะคาเนกิ ฉันทำอาหารของนายเลอะซะแล้วอ่ะ ลงจากรถ อย่าพิงเชียวนะที่จุดนี้มีคนตายบ่อยพวกนี้เอาชีวิตมาทิ้งที่นี่ตอนนี้พี่ลาบขาวมาอยู่ในเขตยี่สิบแล้วถ้าถึงเวลาคับขันอย่างน้อยๆก็ต้องปกป้องชีวิตของตัวเองเอาไว้ให้ได้นายพอจะมีฝีมือทางด้านการหลบหลีก
ทำอะไร
แต่นอกนั้นไม่ได้เรื่องสักอย่างถ้าวันไหนเข้าร้านก็ลงมาที่นี่จะจะเป็นผู้ซ้อมให้ มีใครบางคนอยากจะเจอนายนะ เรื่องแย่ๆทั้งหมดในชีวิตมันมีสาเหตุจากความอ่อนด้อยของตัวเอง คนที่สอนเรื่องนี้ให้ฉัน เป็นแค่มนุษย์สวะสวะคนหนึ่งก็จริงลองทดสอบอะไรหน่อยดีกว่านี่ก็คือชายหญิง ที่รักกันปานจะกลืนกิน ใจฉันฆ่าใครเลือกมาซะผมคิดว่าสองคนนี้เป็นผู้มีพระคุณละสิท่า ไง คนไหน
ตามรายงานของสาขาในเขต ยี่สิบ เมื่อสามเดือนก่อน เกิดเหตุล่าเหยื่อของจอมตะกะขึ้นที่อาคารแห่งนี้ รวมถึงมีพยานบอกว่าพบเห็นเจสันที่นี่ด้วยนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นเบาะแสเดียวที่มีก็คือไอ้นี่รู้อะไรเกี่ยวกับของสิ่งนี้บ้างไหม แล้วแกล่ะเอสเร เจสันแห่งเขตสิบสามขอโทษเลยครับเมื่อกี้ผมเข้าตื้นเกินไป ไม่ยอมหรอกนะ คุณมาโดะ คิดว่าเจสันเกี่ยวข้องกับ การเคลื่อนไหวขององค์กรนั่นไหมครับ ไปตามถนนและจัดการพวกปลาซิวทีละตัว ความรู้แล้วก็กฎหมายเกี่ยวกับกูล แล้วก็มีการฝึกร่างกายด้วยนะครับรุ่นเดียวกันมีสองคน และทั้งคู่ก็เป็นผู้หญิงที่ฉลาดแถมยังมีความมุ่งมั่นมากด้วย ห่วยแต่เกินไปแล้วพวกบรรโจรติดต่อมาบ้างไหมไอ้ปลาหมึกนั่น แบบนี้คงถูกยาโมริกับไอ้กระเทยนั่นตัดหน้าไปก่อนแน่ๆเอาล่ะพวกเราก็ไปที่เขตยี่สิบกันบ้าง เป้าหมายก็คือการชิงตัวริเซะฉันจำไม่ค่อยได้แล้วล่ะ หลักๆก็คือมีแต่พวกรักสงบอยู่กันนี่ควัก จะว่าไปก็มีพี่สาวอยู่คนหนึ่งด้วยนี่นะ แถมรักสงบแบบสุดๆก็กะจะแกล้งให้ตกใจนะสิอุตะครับมีกลิ่นแปลกๆนะเนี่ยคุณโทกะได้ยินว่าพี่ราบขาวออกบินแล้วสินะเขตยี่สิบออกจะสงบสุข
เออฮะ งะฮะ
จนพวกนั้นไม่ค่อยมายุ่งกับเราแท้ๆสงสัยว่าเป็นเพราะคุณริเสะไงอ๋อหมอนั่นสิถ้าได้ไปอยู่เขตอื่นสักทีก็จะเข้าใจเลย
เออ
นี่ว่าแต่คืนนี้จะค้างไหม หากว่าโชคดีอาจจะได้เห็นพวกที่กินพวกเดียวกันด้วยนะการมีร้านอย่างอันเตคุมันก็ดีแบบนี้แหละมีแพ้อะไรบ้างไหมครั้งแรกดีนะเป็นครึ่งหน้าไปก่อนก็แล้วกันผ้าปิดตาน่ารักดีนะเธอชอบงั้นเหรอแค่กินให้อิ่มก็พอแล้วนี่นา กินหน่อยไหมขนมตอนนี้เราดีกันแล้วนะถูกต้องหรือเปล่า
ขนมปังไส้แยมอีกแล้ว ไม่ได้นะ เธอเป็นเด็กวัยกำลังโตนะ จะเอาอันไหนให้กินดีนะอ่ะไก่ทอดนี่เองอ่ะเชิญเลย แค่ขนมปังอย่างเดียวมันไม่พอหรอก นี่ทานหน่อยสิ ฉันลองเปลี่ยนวิธีปรุงด้วย เป็นยังไงบ้างอะโหตอบแบบนี้อีกแล้วอะ เฮ้ ขอโทษนะที่มากระทันหัน ก็วันนี้โทกะจังหยุดเรียนนี่นา แล้วก็อีกอย่างเอ๊ะ
อืม
หา ทำไมจริงโทกะจังอย่าบอกนะว่าโทกะจัง ฉันทำไอ้นี่มาให้เอาไปทานกับเขานะ ขอแค่เขา ไม่ได้ฆ่าพ่อแม่หรือพี่น้องฉัน ฉันก็จะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นต่อไป ตัวเขาเองก็ไม่ได้มีทางเลือกนี่ คาเนกิคุงต้องทำยังไงถึงจะช่วยนิชิกิคุงเขาได้ล่ะ แล้วไอ้นั่นน่ะจะทำยังไงอะตัวเราเองก็จะทำเท่าที่จะทำได้ที่เหลือก็คือเชื่อใจคาเนกิคุง นิชิกิคุง เป็นกูงั้นเหรอ ตัวฉันน่ะนะ ตอนที่นิชิกิคุงส่งเสียงทักทายฉันเป็นครั้งแรก ฉันเพิ่งจะเสียคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องชายที่อายุน้อยกว่าสองปีไปเพราะอุบัติเหตุไม่เป็นไร อยู่ต่อเถอะนะ ให้พี่ก็สอนหนังสือให้เหรอ
อืม
ขอบคุณที่คอยสอนฮินามินะคะเหรอเก่งมากๆเลยจ้า อยากให้หนังสือเป็นของขวัญคุณพ่อเหรอใช่จ้าเหมือนที่แม่บอกเลยใช่ไหม คุณคาเนกิเนี่ยรอบรู้จังเลยนะไว้ลองถามดูแล้วกันจ้ะดีใจอะไรจ้าฮินามิพอดีแม่นึกขึ้นมาได้ว่ามีธุระนะจ๊ะ ฮินามิ รีบหนีไปไม่ต้องห่วงกลับไปรอแม่ที่ร้านอันเทคุนะจ๊ะ เสร็จแล้วแม่จะรีบตามกลับไปแน่นอน